ซอยทีๆ เสร็จแล้วก็คนจักหน่อยครับผม สวัสดีครับ ป๋าโป๊กป๋าโป๊ก Isaan Channel ครับ มื้อนี้มาพบพ้อพี่น้องกับ พวงนมวัว เวอร์ชั่นสอง เวอร์ชันแรกเขานำเสนอไป ในเมนูพวงนมงัวย่างครับ อันนี้ก็ย่างคือกันพี่น้องครับ แต่ว่าย่างแล้ว เฮาสิเอาไป พร่า หรือว่าเอาไปใส่เครื่องลาบนี่แหละพี่น้องครับ อ่าเป็น พวงนมน้ำตกว่าซั่น บางคนก็จะว่าน้ำตกพวงนมงัว เอิ้นไปเอิ้นมาเอิ้นยากครับ ป๋าโป๊กสิเอิ้นสั้นๆเอิ้นง่ายๆซะเนาะพล่า พวงนม พล่าพวงนมครับ ได้พวงนมงัวแล้วก็เอามาย่างครับย่างให้สุกแล้วก็ เอามาหั่น มาซอยครับ ซอยทีๆ หั่นบางๆ ฟังดีๆเด้อพี่น้องเด้อซอยทีๆหั่นบางๆ จะไปว่าซอยหยิกๆเดี๋ยวมันคนละซอยนะครับอ่าซอยนั้นมันเลยมาแล้วซอยนี้อยู่ทางหน้านะครับ <laughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่ หม้อพี่น้องครับ ใส่หม้อเพื่อหยังเพื่อว่าเฮาสิเอาไปรวนจักหน่อย นะครับ คันผ้าแบบนี้เลยเพิ่นสิแห้งโพด ใส่หม้อแล้วก็ใส่น้ำนิดนึงผู้ใดมีเพียก็ใส่เพียน้ำเด้อจังสิขมอำลำดีเอาขึ้นตั้งไฟครับ นะครับรวนให้น้ำสุกรวนจักหน่อยพี่น้องนี่ล่ะ เรียบร้อยแล้วก็มาปรุงเลยครับปรุงเครื่องเลยใส่ข้าวคั่ว ผงชูรสครับ เครื่องปรุงมีบ่หลายดอกครับใส่เครื่องลาบเฮานี่แหละพี่น้อง แล้วก็ใส่มะนาวลงไป นะครับ ออกขมนิดๆแล้วก็สิเปรี้ยวน้ำจักหน่อยโอ้ยแซ่บตัวพี่น้องครับเป็นผ้า ต้นหอมซอยครับ หอมซอยผักชีซอยเสร็จแล้วก็คนจักหน่อยครับผม คนจักนิดหนึ่งสักตัว แต่อย่าลืมเกลือน้ำปลาใส่น้ำในเด้ออ่าในคลิปนี้ป๋าโป๊กบ่ได้ใส่หลายปานใดดอกเกลือกับน้ำปลาเพราะว่า พวงนมของเฮานี่หมักไว้แล้วตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับแต่ใส่เกลือหลายเพิ่นสิเค็มเนาะ <laughs> พี่น้องเอาไปเฮ็ดกันอย่าลืมใส่เด้อ นะครับ คนให้เครื่องละลายให้เข้ากันครับผม คนไปคนมาคนแล้วก็ซิมเบิ่งจักหน่อย แซ่บไป อืมซิมหลายๆมันสิหมด <laughs> ของกินดีมีน้อยจนใจผู้สิแบ่งครับ ตักออกจักหน่อยครับนี่ตักออกหน่อยๆของเด็กน้อยดอกเด้อ นะครับ เอาบักพริกมาใส่ครับผมของผู้ใหญ่ มันต้องเผ็ดจักหน่อยครับนี่เอาบักพริกมาใส่ โคนบาดนี้ คนไปฮอดใส่ล่ะคนจนเข้าพริกพุ่นล่ะพี่น้อง สำหรับผู้ใหญ่ก็รสชาติจัดจ้านจักหน่อยเนาะ เสร็จแล้ว พร้อมเสิร์ฟตักใส่จาน โอ้ เป็นตาแซ่บอยู่เด้อเมนูพล่าพวงนม ขอบคุณขอบคุณที่รับชมเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณที่ติดตามให้กำลังใจครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดสั่นกระดิ่งนำในเด้อครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผม